สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ตาลจะพาทำมะม่วงแช่อิ่มค่ะ มะม่วงนี้นะคะ เป็นมะม่วงดองแก้วขมิ้นค่ะ คุณยายเป็นคนดองเองนะคะ แล้วตาลก็จะเอามาทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มอะค่ะ ก็ต้องปอกมะม่วงก่อนนะคะ มะม่วงจะสวยมากเลยค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นมันจะเหลือง น่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้ใช้ 3 กิโลนะคะ จะทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มค่ะ พอปอกเสร็จก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อเตรียมใส่กล่องอะค่ะ เอาไว้ทำมะม่วงแช่อิ่มอะค่ะ การหั่นชิ้นมะม่วงที่จะทำมะม่วงแช่อิ่มนะคะ เพื่อนๆก็หั่นชิ้นตามชอบใจได้เลยค่ะ จะหั่นตามขวาง ตามยาว หรือจะหั่นชิ้นใหญ่ ก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ มะม่วงแช่อิ่มวันนี้นะคะ ที่บ้านนะคะ คุณยายทำเอง ปลูกเองด้วยค่ะ มะม่วงแช่อิ่มเนี่ยค่ะ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำขายด้วย แต่วันนี้แม่ตาลเอามาทำมะม่วงแช่อิ่มไว้ทานเองนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จนะคะ เราก็เอาใส่กล่องอะค่ะ เพื่อจะบรรจุไว้รอน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต้มน้ำเชื่อมกันนะคะ ค่ะ วันนี้ตาลต้มน้ำเชื่อมนะคะ ใช้น้ำตาลทรายประมาณ 4 ขีดค่ะ เพราะว่ามะม่วง 3 กิโลนะคะ พอปอกออกมาแล้วมันก็จะเหลือน้อยลงนะคะ ตาลใช้น้ำตาลทรายประมาณ 4 ขีด ต้มให้เป็นน้ำหวานนะคะ จากนั้นก็ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาเทใส่กล่องมะม่วงดองอะค่ะ เพื่อทำการแช่อิ่มนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมที่เราต้มนะคะ เย็นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ภาชนะที่ใส่มะม่วงดองที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เทใส่ทั้ง 2 กล่องเลยนะคะ ที่แม่ตาลทำไว้อะค่ะ สีสันจะน่าทานมากๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาภาชนะค่ะ แล้วนำไปเก็บในตู้เย็นค่ะ เก็บไว้สักคืน 2 คืนนะคะ ก็สามารถรับประทานได้เลย อร่อยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจค่ะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แม่ตาลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ